อย่างที่บอกครับทำเอาคุณแม่คนสวยถึงกับเดือดเลยนะครับ หลังเจอเพจที่เขียนข่าวหัวข้อแรงมากๆนะครับ โดยข้อความเนี่ยเขียนไว้ว่า ไร้เงาสามี ตัดขาดครอบครัวผู้ชายพระเอก โบว์ แวนด้า ตอบปมรักใหม่ ก่อนเผยภาพล่าสุดตอกย้ำความสัมพันธ์ตระกูลสหวงษ์ล่าสุดครับมีโอกาสได้เจอแม่โบนะครับ เผยว่าที่โกรธเนี่ยไม่อยากให้เอาครอบครัวปอเข้ามาเกี่ยว ถ้าจะเขียนด่าอยากให้ด่าเธอคนเดียว พร้อมเผยเหตุผลที่เธอตัดผมสั้นครับ
ช่วงหลังอ่ะไปเล่นกับมันมากไงไปฟอกไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วเรารู้สึกว่าเออผมมันแห้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่แบบเออเราก็สี่สิบสองแล้วเนาะเออถ้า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 มากกว่านี้มันเราคงตัดทรงนี้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกโอ๊ยแม่แม่ไม่น่าตัดเลยแม่แม่เด็กลงแม่แก่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่
อ๋อ เออ ๆ ๆ
อ่ะพี่พี่โบครับอย่างข่าวล่าสุด
อืม
เออแต่ก็มีข่าวไง
ก็คือที่มันออกมา แบบว่าตัดผมตัดขา
อืม
คเออ
อะไรมันยังไงครับพี่โบ
มันไม่ได้
อืม
เอาจริงๆอ่ะโบไม่ได้อยากจะพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่โบก็ไม่เข้าใจว่าคือบางคนก็บอกว่าเอ้ยหิวแสงอีกแล้วมันเล่นประเด็นนี้อีกแล้วตัวเราอ่ะไม่ได้เล่นแล้วเราไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้อีกเหมือนเพจบางเพจหรือไม่รู้จะเขียนอะไรแล้วอยากให้คนกดเข้าไปดูเพื่ออยากได้แค่ยอดไลค์ยอดแชร์แล้วคนกดเข้าไปอะไรเงี้ยโดยที่ก็ไม่ได้นึกถึงความรู้สึกของคนที่เขาสูญเสียแค่จะเอาแค่ยอดไลค์ยอดแชร์แค่นั้นอะไรเงี้ยคือพอมันมันเจออย่างนี้แล้วมันโมโหไง
อืม
คือโบก็โบก็หลุดเป็นเหมือนกันแบบว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะพอเมื่อไหร่จะหยุดกับเรื่องนี้
ค่ะ
เออมันเจ็ดปีแล้วนะจะเจ็ดปีแล้ว
อือ ๆ ๆ
แล้วแบบถ้าคุณจะเล่นข่าวคุณก็แบบเขียนอะไรให้มันแบบ
สร้างสรรค์
มาด่าโบก็ได้ด่าโบคนเดียวก็ได้
อืม
นู่นนี่นั่นจะมีสามีใหม่จะอะไรเพื่อให้คนกดเข้าไปดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้องไปพาดพิงถึงครอบครัวเขาก็ถ้าเขามาดูอยู่ถ้าเขาดูอยู่ถ้าเขาถ้าเขาไม่ได้เป็นสมองลูกโป่งเออเขาน่าจะคิดได้แล้วก็อยากจะบอกว่าอย่าไปอย่าไปทำอย่างนี้กับคนอื่นเพราะว่าการสูญเสียมันไม่ได้เป็นเรื่องเล่นๆ
สับไว้ให้คิด อืม
กว่าเขาจะก้าวผ่านมาได้กว่าเขาจะเออผ่านตรงนั้นมาได้อย่างเงี้ยเอออย่าอย่าเอามาเล่นกันอย่างนี้
เออ รักใหม่
โอ้ถ้ายังมีข่าวอย่างนี้ใครจะกล้ามาจีบ <laughs> ไม่มีไหม
<chuckles> แสดงว่าไม่มีนะแม่โบ
ถ้าคนมาจีบจริงคนจริงแล้วแหละเออเจ็ดปีแล้วก็ยังไม่มีค่ะไม่มี
ก็คือไม่มีเข้ามาเลยเป็นศูนย์เลยเหรอครับพี่โบ
มันมีแต่มีแบบมันมีแต่เด็กๆอ่ะซึ่งแบบเฮ้ย
อืม
มันไม่ใช่เราไม่อยากมีลูกเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเออไม่อยากสร้างปัญหาให้ตัวเองด้วยแล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะวันนี้เราอยากให้ความรู้สึกของเราอ่ะให้ลูกร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเราไม่อยากที่จะมีใครสักคนเข้ามาแล้วแบบมันดึงความรู้สึกเราไปสี่สิบห้าสิบสามสิบแล้วความรู้สึกแบบไปหงุดหงิดไปแบบไปหึงไปอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากมีอารมณ์นั้นแล้วคือตอนนี้เราอยากที่จะเลี้ยงลูกด้วยอารมณ์ที่มันเป็นคุณแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กับลูกมากกว่า
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ